น้าร้อน แต่ TRTV เนี่ย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
ไปปีนตอนหน้าหนาว
หน้าหนาวเลย
อ้าวทำไมทำไม
ครับ
โอ
ถอดเสื้อล่ะ
้
เพิ่งอาบน้ำมา
ติดเหลือง
ไม่เป็นไรครับไม่ติดครับ ไม่ติด ไม่ติดไม่ติดครับ
เอาไม่ติดเหรอ
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติด
เดี๋ยวเราใส่เสื้อก่อนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ทีมเขาเอเวอเรสต์นะคะนี่พี่เสือนะคะบ้านสวน
ไม่ติดครับ ไม่เป็นไร
จริงๆต้องเท้าความก่อนว่าพี่เสือเป็นมนุษย์กบใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่เลยนี่
อืม
มนุษย์กบ
ต้องถามก่อนเพราะว่าเมื่อกี้
ตอนฝึกนี่นะ
นี่นะครับนี่นะครับฝึก
เมื่อกี้ฐานไม่ได้กดนะคะ
เวลาฝึกก็จะต้องตัดผมทรงนี้นะ
ฝึก
อ๋
ซูม
อ๋อ
เนี่ยนะ
ซูมซูม
อ
รุ่นผมร้อยเก้าสิบเจ็ดคนจบสิบเก้าคน
อืม
นะร้อยเก้าสิบเจ็ดคนทบจบสองคน
นี่นะคะ
แล้วทำไมหน้า
โอ้ยตาย FC
ตำรวจไม่จบ
ดำ
เราไม่ได้ดูเลย
ทำไมหน้าดำทุกคนอะ
ก็ตอนอยู่ภาคป่าฮะครูก็จะแล้ว
ทางทาง
ห่างค่ะ
แต่
ทาง
แล้วแต่ก็สัญลักษณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
มนุษย์กบ
ตัดตัดผมมันยังไม่เหมือนกันเลยนะคะสิบเก้า
อ่าถ้างั้นผมถ้างั้นผมขอสอบถาม
เขาเขาจะมีรหัสเขาอยู่ฮะ
งั้นผมถามพี่เสืออะไรกัน พี่เสือ ตอนนี้ยศอะไรครับ
ร้อยตีครับ เรือตีถ้าทหารเรือเรียกเรือตีครับถ้าทหารบกเรียกร้อยตี
เรือ เรือตีเนาะเรือตีนะครับ แล้วพี่ดานะครับ
พันจ่าเอก
พันจ่าอ๋อ
มั่นใจ อ๋อ
ต่ำกว่าใช่ไหม
ต่ำกว่านิดนึง
สูงกว่า ดูตัวสูง <laughs> น้ำหนักสูงกว่า
นี่ครับรูป
น้ำหนักสูงกว่า
รูป
เนาะ
แต่ตอนนี้พี่เสือคือ Early Retire ออกมา
Early มาเมื่อปีห้าสี่ครับ
เราออกนะไม่ใช่ early
มาลงสวน
เออรี่
เออรี่เออรี่
early ไหมครับ
Early ครับถ้าลา
เดี๋ยว
เออรี่
ออกก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้
เออรี่ได้เงิน
อ๋อใช่ใช่
ได้เงินเยอะกว่า เหมือนพ่อผมพ่อผมก็ได้เงินเยอะ
อืม
จะได้เงินก้อน
ถ้าถ้า early retire มันก็ได้บำบำนาญอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
มันนานอยู่แล้วได้เงินคูณอะไรสิบห้าเท่าของเงินเดือนนะคะ
ครับ
ที่บ้านเท่าเหรอ
รู้สึกว่าอยากจะกลับไปปีนเอเวอเรสต์อีกไหมคะ
ก็อายุราชการเขาเหลือเยอะ
ใจอยากไปแต่
เขาให้แปด
อ๋อ
คงที่จะไปยากนะ
เขาให้แปดเท่าใช่ไหม
เพราะว่ามันต้องเดิน
ของของพ่อผม
แล้วก็บวกส่วนที่เหลือ
อ่าใช่
อ่าอ่า
เราอายุขนาดนี้แล้วแต่ถามว่าอยากไปไหมอยากไป เพราะมันยังมันยังคาใจอยู่ มันขึ้นไม่ถึง
มี
ล็อบสเตอร์เรียกว่าล็อบสเตอร์
ยอด ได้แค่แคมป์สี่
ของแท้ไหม
แท้ครับปลาฉลาม
จากออสเตรเลีย
ฉลามนะครับฉลามนะครับ
จากออสเตรเลีย
ฉลามเสือนะครับ
อนุที่หัวนี่
อ่าฉลามเสือนะเขียนไว้เลยนะครับ ฉลามเสือสองแปดครับ
มีสองอันนะลุง
ล็อบสเตอร์
นู่นอีกอันหนึ่ง
ล็อบสเตอร์
เนี่ยฮะ ก็จะเอาธงมนุษย์กบขึ้นไปด้วยนะ
อืม
เนี่ยปีกมนุษย์กบ
ทุกวันนี้ยังต้องคงยังอยู่อยู่เนาะ
หมายความว่า
คง
อยู่ฮะ
อยู่เยอะแล้วเนาะครับ
ครับ
อืม
ปักหมุดไปเจอแน่นอนครับ
เนี่ยฮะนี่คือปีกมนุษย์กบนะฮะที่เรียนมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะตายก็เนี่ยปีกนี่แหละ
บ้านสวนประดานะคะ
จะตาย
ยากยากที่สุดก็นี่นะฮะ
บ้านสวนประดา Channel
อ๋อก็จะได้มานะครับเนาะ
ในบรรดา อ่าในบรรดาปีก
มันต้อง
พี่เสือนะคะ
ทั้งหมดนะ
กั้นน้ำอยู่ใต้น้ำไม่ต่ำกว่าสองนาทีใช่ไหม
เขาเขาต้อง
โอ้โหมันมันทุกอย่างฮะ
ทุกอย่างเนาะ
อ่าเขามีการฝึกเขามีการฝึกตั้งแต่เริ่มต้น
คน
ทำไมต้องถือค้อนด้วยคะ
ไม่ใช่ค้อนฮะเป็นเป็นที่
ไอ้
เป็นขอ
ไอเกาะ
ปักครับปัก
แอก
ขอเกาะน้ำแข็ง
เป็นเวลา
อ๋อขอเกาะ
เป็นคอเป็นคอ
ปีนใช่ไหม
ไม่ใช่ค้อน
ฮะเวลาปีนฮะ
ขอ
จะมี
เอาไว้ทุ่มน้ำแข็ง
จะมีตัวจิก
ค้อนจะปลายแหลม
จิก
น้ำตัวน้ำแข็ง
จิก
อ๋อ
เวลาปีนนะรองเท้าว่าจะเป็นรองเท้าเป็นฟันฟันเลื่อย
พันเรื่อยพันเรื่อย
ครับ
ข้างบนสุดนี่อากาศประมาณกี่องศา
ลบสี่ห้าองศา
ลบ
ลบสี่สิบห้าองศา
ครับ
ห้องชิว
ไม่น่าละเข้ามาถึงเย็นขนาดนี้
แล้วก็ช่วงร้อนนี่บวกสี่ห้าองศา เพราะพระอาทิตย์สะท้อนจาก
ต้องเลยอ่า
อ๋อ
ท้อน
ครับ
เรามองอย่างเงี้ย
สะท้อน
เราอยู่ข้างนอก
มองไม่เห็นตา
หิมะ
ตาเปล่าไม่ได้มันจะต้องใส่แว่น
ตาเสียเลย
ใส่แว่นดำฮะ จะมีแว่นโดยเฉพาะ
เหมือนแน่เหมือนน่ฟาสนะ เหมือนพวก
ไม่ใช่
มีแว่น
ฟาสเล่น
ไม่ใช่ค่ะ
แว่นกันแดดโดยเฉพาะเลยกันแสง UV
อ่าเหมือนฟาส ลินิกอ่าลินิกนะครับ
นะครับ
ไม่ใช่ฟ้าไม่ดิ
เวลามัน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 จะกลับไปเลยนะทันทีนะปุ๊บ
อันนี้ลูกสาว
ไหนครับไหนครับ
นี่ลูกสาว
อุ้ยเดี๋ยวดูหน้าลูกสาวหน่อย
ลูกสาว
อันนี้
คนไหนเอ่ย
ลูกชาย
ลูกชาย
คนนั้นลูกสาวหรือแม่ครับเนี่ย
ลูกสาว แม่ไม่มีแล้วตรงนี้นะคะ
อ้าว
เขาเก็บเอาหมดแล้ว
อ้าว
ไม่มีรูปประดาสักรูปเดียวนะคะ
หน้านี่นะแกหาลูกแกอยู่นะนี่
อันดูเลยมีรูปประดาไหมเนี่ย
นะฮะ
ไม่มี
เขาเก็บไว้ในใจแล้ว
อื
เขาไม่เอา
เก็บ
ม
มาโชว์
ใส่ลิ้นชักเนาะ
ไม่เอามาโชว์แล้ว
เก็บเอาไว้
อาจจะลกหน่อยฮะเพราะอย่าอย่าปลูกบ้านมันได้ปลูกว่าทีลุยแล้วสวน
อืมครับตรงนี้ก็ดีครับ
เนี่ยครับไฟที่ว่าใช้เก็บเอามา
อันนี้โอ้ย
เอามาตลอด
อ๋อแล้วถึงเวลาแล้วก็
เดือนที่ว่ามะยงชิดเนี่ย เดือนละหมื่นฝ่าหมื่นฝ่าเสียเฉพาะ
ถึงเวลาก็ไปทำใหม่
ปีนี้เสียเข้าไปได้
นะคะ อันนี้ก็มาดูภายในบ้านของมนุษย์เขียดนะคะ
ที่ไหนลุงพลน่ะ
อ้าว
มันพี่อยู่ไหนไหนอะลุงไปไหน
ในบ้าน เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ลุงพลมานี่หน่อยคิดถึง
มาไก่กัน โอ้ย
ก็มาเที่ยวไก่แท้
อันนี้ยังไกลเลยครับผม
บ่
อันนี้ใกล้บ้านแล้ว
มาจากเชียงใหม่เมื่อวาน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาจากเชียงใหม่
มี FC ก็มารอนะคะ
ร้อนอะร้อนมากเลย
เอ๊ะ เมื่อเช้าเอาถ้วยกาแฟไปไหนนะลืมไปแล้วแหละ
เสร็จแล้ว
ก็มีอะไรบาง
ต้นไม้มา
มีโล่งเลย
เอาน้ำมันเป็นหดตรงไหน
โอ้เยี่ยมเหรอไปกินกาแฟ
อ๋อคนซุปน้ำใสสา
สามซองกาแฟ
อืม
อ๋อแล้วก็เอามาหดต้นอันนี้คาดว่าไม่ได้เข้ามาเรียกกัน
นะ
ไม่ได้เข้ามา มากันยัง
กำลังดูไอ้เนี่ยข้างในบ้าน เดี๋ยวป้าพาไปดูตรงนู้น อันนี้เราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ
ตายเลย
ไม่ยังไรสดบอลบอลให้เรียกอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
ไล่ก็ดอกกระเดียแท้
ชั่วโมงเดียวลงไปครั้งละ
ทำไมขึ้นบ่อยจัง
ผมผมว่า ผมผมขึ้นบ่อยจัง
เวลาได้กี่เหรียญเมื่อวาน
ยังไม่ดูเลย ขึ้นแล้วออกแล้วเหรอ
อ่าน
ไม่เกินยี่สิบนะป้าน่ะ
โอ้ยบอกไป
หนูได้สองร้อยกว่าเหรียญ
ยี่สิบนี่ก็รู้แล้วอุ้ย
หนูได้สองร้อยกว่าเหรียญหุ่นน่ะ
อุ้ยได้ค่ะ
คนเดียวกำๆเลย
พี่ออยให้ในไลฟ์พี่ออยสี่ร้อยกว่าหุ่น
นะ นะคะ
โอ้ยสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบแปด
คลิปนี้ก็
เออเออสองร้อยสี่สิบแปด
ก็ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก่อนที่จะกลับเนาะ
มืออื่นนี่จะได้มืออื่นนี่
ไม่เพิ่นไล่สดไปบ่ออก
ตอนเรากลับมานี่ดูสิ
ยังไม่ได้ต้นอะไรต้นนี้
คลิปละหกเจ็ดหมื่นก็มี
นี่ก็นั่งเล่นกันนะคะอันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ ก็มีฟ็อกเทลปามาเรียนะคะมะยงชิดได้สามต้นนะคะขุดมาเลยแล้วก็มีกล้วย
บ่อยไงผมลงบ่อย แข่งกับพี่ออเนาะ ทายลงทายลงหลอดผมว่าผม
หน่อกล้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ให้รุ่นเดียวอุ้ย
โอ้ยใจนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นก็มา
เพิ่นกำลังอาหารอยู่
ผม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างมาเที่ยว
โอ้ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย เป็นไงนะ
โอ้ สนุกดีครับบรรยากาศดีนะครับ
ปืนเนาะ ผมเป็นปืนเป็นลูกตก
ไปดูนะครับว่าอยู่ในสวนประดามี
ฝึกกี่คนนะพี่
พืช
ร้อยกว่าคนเหลืออยู่ห้าคน
กินอะไรบ้างนะครับ
เอ้ย
กิน
โอ้ร้อยกว่าท่าน
ของฝากของฝาก
ของฝากครับ
ฝาก
ในกล้องยังบัดนี้
เก็บ เก็บกุญแจเล็กๆอะค่ะ
ลุงลุงพลรู้ไหมว่านี่อะไร
Small arm
อะไรอะ
ห้ามจับ
อ๋อ
ได้ส่วนเนี่ยได้ส่วน
ไม่จับจะรู้ไหมเนี่ย
อะอะให้กดก็ได้
อะไรเข้าอะไร
ข้าวเปลือกข้าวสารข้าวเปลือก ผมซื้อในหมู่บ้านเป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็ให้หมู่ในหมู่บ้านกินเดี๋ยวจะไม่ซื้อข้าวนั่นกินผมซื้อข้าวมาเอาข้าวข้าวหอมมะลิว่าไงครับอ๋อลุงพลเหรอ เออให้ป้าแต่งอยู่นู่นฮะ
นี่นะคะ นี่ก็คือบ่อนะ ป้าไม่รู้ว่าป้าเอากาแฟป้าไปวางไว้ไหนนะคะหาไม่เจอแล้วลืม โอ้อยู่โน่นเจอแล้ว ไปไอ้ไอ้อะไรนะต้นอะไรนะอีกอะ
หมดแล้ว ขุดให้หมดแล้ว
ไม่ต้นไอ้นี่ไง
ปลามาเรียกับ
ไอ้ที่
ค็อกเทลอะ
ต้นกล้า
หมดแล้ว ให้ขุดให้หมดแล้ว เอามาได้แล้ว ต้นกล้า
เดี๋ยวจะมีน้องสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อ พี่เสือว่าจะถามว่าบทฝึกที่ยากที่สุดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไตไตเติ้ลก่อนว่าจะสัมภาษณ์อะไร
เออ
ไม่ถ้าอยากจะถามพี่เสือว่าบทฝึกที่แบบยากที่สุดของการเป็นมนุษย์กบ
อันไหนที่ อ่า อ่า
อันนี้ค่ะ
อ่าได้ได้
ได้ไหม
โอ้มาเพชรบูรณ์นะโอ้อยากเห็น
อ่า
ดูข่าวทุกวันเลยแม่ ลูกสาว ลูกสาวว่าแม่บ้าขอติดตามแต่ข่าวเดียว
มันโหดทั้งหมดนะฮะ แต่ก่อนที่จะฝึกเนี่ย เขาจะมีการฝึกเบื้องต้นก่อน จากเบาไปหาหนัก
อืม ค่ะ
ค่อยๆขึ้นไปหนักทีเรื่อยหนักเรื่อยๆจนเราสามารถทนได้ แต่นี้ก็เวลาฝึกฝึกสุดๆคือ
อืม
การเป็นเชลยศึก เราฝึกจนแบบ
อืม
สามารถฆ่าตัวเองได้ เพราะมันต้องไปหาข่าวโดนรีดข่าวเนี่ยเนี่ยเราสามารถเพื่อชาติเนี่ยพูดแล้ว
อืม อืม
มัน ไม่ได้
สามารถอะไรนะ
ขนลุกอะ
สามารถฆ่าตัวเองได้ด้วยเหรอ
หมายความว่าเราไปทำงานเนี่ย เราไปแล้ว สมมุติเราจะโดนจับเป็นเชลยศึกเนี่ยเขารีดข่าวเราเนี่ย คือเราจะไม่เราจะไม่แพร่งพรายว่าเรามาทำอะไรเนี่ย
ต้อง
อืม
สามารถ
ฆ่าตัวเองตาย
ทำตัวเองได้ถึงจุดเนี้ยฮะ
อืม
นะ
เป็นอะไรที่เสียสละเพื่อชาติมาก
อ่าฮะใช่เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระ
อืม
นึกจบการทำงานออกไปแล้วจะไม่ออกเลยว่าทำเสร็จออกออก early มาแล้วครับ early มาแล้ว
นะคะ คลิปนี้ก็การดูรอบๆบ้านนะคะ ของคนสวนนะคะ
ถ้าจะดูอะ ลงไปดูในเฟซผมจะมีการ
ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวดา แชลแนลให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ